Sorry ass D J.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้โอจะพาทุกคนมาดู สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับ เป็นแบบเดิมๆก่อนที่จะแต่งใส่เป็นตัวชุดแต่ง S Sporty นะครับ ว่าตัวรถเดิมๆเนี่ยเขาหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เริ่มต้นจากตัวด้านหน้าที่เราเห็นนะครับ ก็ในเรื่องตัวกระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นสีเงินนะครับ ชายกันชนด้านล่างก็เป็นสีเงินนะครับ ตัวคิ้วตัว C ก็เป็นสีเงิน ทั้งหมดพวกนี้คือใส่เป็นชุดครอบหมดเลยนะครับ ตัวด้านข้างเนี่ยเราก็จะทำการเปลี่ยนแม็กให้นะครับ ตัวด้านหน้าก็ใส่ชุดแต่งตรงรุ่นให้นะครับ ด้านข้างก็เป็นชุดแต่งตรงรุ่นให้นะครับ ทั้งด้านหน้าด้านข้างด้านหลังเรามีชุดแต่งตรงรุ่นของเขาเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวเบ้ามือเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องตัวสีเงินนะครับ ด้านท้ายก็จะเป็นในเรื่องมือเปิดประตูด้านท้ายก็จะเป็นสีเงิน ใครต้องการทำเป็นในเรื่องตัวฝากระโปรงดำก็บอกได้นะครับ ชอบแบบไหนก็ให้มาคุยกันนะครับ ตัวด้านหน้าใครที่ชอบในเรื่องตัวฝากระโปรงดำหลังคาดำก็แจ้งกันได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนิดนึงนะครับ ว่าข้างในเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวพวงมาลัยก็จะเป็นแบบตัวธรรมดาทั่วไปนะครับ เบาะก็จะเป็นในเรื่องตัวเบาะผ้านะครับ แต่ถ้าใครต้องการในเรื่องตัวเบาะหนังเนี่ย ทางผมก็จัดการให้ได้นะครับ ส่วนตัวกุญแจเนี่ยจะเป็นแบบตัวไขเสียบนะครับ แล้วก็เป็นแบบรีโมท เวลาเรากดล็อกรถ กระจกมองข้างก็จะพับเก็บให้นะครับ ส่วนตัวจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอธรรมดานะครับ ถ้าใครต้องการจอ Android ก็บอกกันได้นะครับ ผมเปลี่ยนให้ ตัวเกียร์จะเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับ ในตัวรุ่นนี้นะครับ ส่วนจอก็อย่างที่บอกไป ใครต้องการจอ Android ก็บอกนะครับ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ ส่วนในเรื่องตัวโปรโมชั่นเนี่ยก็จะมีในเรื่องตัวโปรดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ พร้อมในเรื่องตัวชุดแต่งนะครับ ตัวแม็กนะครับ ตัวสเกิร์ตรอบคัน เบาะหนังอะไรพวกนี้นะครับ มาดูด้านในกันนิดนึงนะครับ เบาะที่นั่งแถวสองนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องตัวที่พักแขนคนขับนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ จอใครต้องการเปลี่ยนเป็นจอ Android ก็จัดการให้ได้นะครับ นี่คือตัวด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ยเราใส่เป็นตัวชิ้นครอบ ทั้งตัวที่ตัวกระจัง แล้วก็ตัวที่ตัว C นะครับ แล้วก็ในเรื่องตัวชุดแต่งด้านหน้าของเขานะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครที่ชื่นชอบในเรื่องตัวรุ่นนี้เป็นชุดแต่ง S Sporty ก็ทักหาโอตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ